วันนี้เรามาสุ่มใช้ชีวิตกับเพื่อนกัน การใช้ชีวิตของเราขึ้นอยู่กับวงล้อนี้ ไม่ว่าจะไปไหนกินอะไรแล้วใครต้องจ่าย วงล้อนี้เป็นคนกำหนด
คุณพี่ค่ะรบกวนหน่อยได้ไหมคะสปินให้หน่อยได้ไหมคะ
แล้วมื้อนี้ใครต้องจ่าย ถ้าดวงดีเราก็ไม่ต้องจ่าย แต่ถ้าดวงไม่ดีอาจจะต้องเดินกลับบ้าน ชีวิตของเราสองคนวันนี้จะเป็นยังไง ตามไปดูกัน
มันต้องเดินไปซ้ายหรือขวา
ห้าโลหนึ่งชั่วโมงเจ็ดนาที
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ
แก้มค่ะ
ทุกคนหลังจากที่ทุกคนถามหามาเยอะมากว่าพี่แก้มหายไปไหนวันนี้เราได้คิวเข้ามาแล้วค่ะ
อยู่นี่จ้า
เราไม่ได้เจอเพื่อนมาประมาณแปดปีอ่ะ
แปดเดือนก็ได้
แต่แปดเดือนน่าจะเรื่องจริง
ไม่จริงเรา
ได้คิวอย่างกระทันหันมากค่ะทุกคนก็คือสิบโมงเช้าโทรหาว่าฮัลโหลแก้มอยู่ไหนอยู่บ้านโอเคงั้นเดี๋ยวไปหา
ก็คือเพิ่งตื่นจ้ะ
ใช่แล้วเราก็ไม่บอกอะไรเพื่อนเลยไหนๆวันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนเราก็เลยจะมาสุ่มใช้ชีวิตหนึ่งวันค่ะทุกคน
เสียงก็ยังไม่ตื่น สุ่มใช้ชีวิตหนึ่งวัน
ใช่ก็คือใช้วงล้อสุ่มเราจะไปไหนเราก็ต้องสุ่มกินอะไรก็ต้องสุ่มแต่งตัวก็ต้องสุ่มทำทุกอย่างสุ่มหมดเลย
เราจะทำให้มันยาก ทำไม
ก็นานๆทีเรามาเจอขนาดเจอเพื่อนยังเจอยากเลย
อ๋อมันเลยต้องยากกว่านี้มันต้อง challenge หรอ
มันจะมาใช้ชีวิตธรรมดาไม่ได้ถ้าทุกคนคิดถึงเพื่อนเรานะคะคอมเมนต์มานะคะเพื่อนจะได้มายอมออกคลิปกับเรานะคะเวลาเราจะออกไปข้างนอกเราต้องแต่งตัวใช่ปะ
มางอเยอะๆแต่งตัวแต่งหน้าทำผม
ใช่แต่แต่งหน้าทำผมเราก็ทำแล้วเดี๋ยวเราจะมาสุ่มชุดที่เราจะออกไปข้างนอก
อ่ะก็นี่ไงชุดนี้ไง
ไม่ได้
มันธรรมดาไป
อันนี้คือชุดอยู่บ้านใส่เสื้อยืดอยู่บ้าน
อืม
อืมแต่ถ้าจะออกไปข้างนอกเราต้องเปลี่ยนชุดเพราะฉะนั้นทำโพลสุ่มใช่ก็คือในวงล้อสุ่มจะมีสองชุดที่อยากใส่วันนี้คือชุดอะไรซึ่งเราเลือกมาแล้วค่ะทุกคนเรามีเดรสสั้นเดรสยาวแล้วก็ชุดเดิมนะคะเดี๋ยวดูว่าเราจะได้ใส่ชุดอะไรออกไปข้างนอก
อ๋อมันไม่ได้ สุ่มเลยเหรอ เดี๋ยว
เดรสยาวต่อไปตาแก้มแก้มอยากใส่ชุดอะไรเดี๋ยวทำโพลสุ่มให้
ไม่อยากถามว่าเดรสยาวในความคิดของเรากับของน้องอะเหมือนกันไหมเดรสยาวของน้องอะมันอาจจะเป็นแบบ
ราตรี
ราตรีไปเลยก็ได้นะยาวของเธอคืออะไร
อุ้ยก็ยาวนะ
อย่าทำให้น้องผิดหวังนะ
ไปงานได้อยู่
ไปงานได้เลยเหรอ
ใช่
ไหนวะ
<laughs> แก้มอยากใส่ชุดอะไรวันนี้
ชุดเดิม
ขอสองชุดอยากใส่ชุดเดิมเหรอ
อะไรวะ
เอาก็เป็นไปได้ถ้าสุ่มได้
อ่ะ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 
และของแก้มค่ะทุกคนแก้มอยากใส่เสื้อแขนกุดเดรสสั้นแล้วก็ชุดเดิมอ่ะพูดก่อนอยากใส่ชุดอะไร
ชุดเดิม
ขอให้ได้นะจ๊ะ แก้มจะได้ใส่ชุดอะไรออกไปข้างนอก
อ่ะ
เราได้ชุดแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะไป เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ เราได้ชุดเดรสนะคะเดี๋ยวค่อยให้ทุกคนดูว่าเป็นเป็นเดรสยาว
เดรสยาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แน่ใจใช่ไหมว่าเดรสยาว
แน่ใจเพราะว่าถ้าสั้นก็คือเสมอ
อ๋อโอเค
ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกไปใช้ชีวิตใช่ไหม
สุ่มอีก
สุ่ม
สุ่มว่า
สุ่มว่าจะไปรถใคร ระหว่างรถแก้มรถเราหรือว่ารถสาธารณะ เป่ายิงฉุบใครใครดวงเดียวกัน
ดูจากเป่ายิงฉุบนั่นแหละ
อ่ะเป่ายิงฉุบ
ไปเอาให้ดีนะ
เราจะได้นั่งรถไหนออกไปข้างนอกนะคะ โอ้ยได้นั่งรถแก้ม โหดีจังเรามาถ่ายคอนเทนต์โดยที่ไม่ต้องเปลืองน้ำมันด้วยอ่ะเดี๋ยวจะไปเลย
อืม
วันนี้ขับขึ้นไปเชียงใหม่แล้วก็ไปเที่ยวให้มันทั่วเลย
เอาใหม่ดิสุ่มใหม่ดิ
ไม่ได้แล้ว <laughs> เราไปขึ้นรถแก้มกันดีกว่าค่ะทุกคนโอ๊ย
อะไร
ใครจะเป็นคนขับ
อ๋อ
ในฐานะที่แก้มเป็นเจ้าของรถ
พูดมาก
เอ้ย ใครจะได้เป็นคนขับ
อ้า
ทุกคน นอกจากที่เราจะได้นั่งแบบสบายๆคุณนายค่าน้ำมันก็ไม่ต้องเสียแล้วขับก็ไม่ต้องขับโอ้ยดีใจมากเลยเพราะเองไม่มีใครขับรถให้วันนี้เราจะได้เพื่อนเป็นคนขับรถให้ค่ะ ไปย้ายรถกันดีกว่าค่ะทุกคน ดีจังเลยวันนี้มีก่อน
ป่วยขับรถไม่ได้ละ
ขับได้ค่ะ ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยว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 คาดเบลก่อนโอ้โหทุกคน
ทำไมอ่ะ
วันนี้เราทำอะไรใช้ชีวิตเราจะมากินตามใจชอบไม่ได้
ตุ่มใช้ชีวิต ชีวิตไม่ใช่ของฉันเลยเหรอ
ไม่ได้วันนี้ชีวิตคือขึ้นอยู่กับวงล้อสุ่มเพราะฉะนั้นหิวใช่ไหม
เร็ว
อ่ะทำโพยไว้ให้แล้วจะไปกินข้าวที่ห้างไหนได้คะตอนนี้อยู่ระหว่างกลางระหว่างเซ็นทรัลลาดพร้าวกับเซ็นทรัลอีสต์วิลค่ะทุกคนเราจะได้ไป
ได้ทั้งคู่
เซ็นทรัลอีสต์วิล โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่งสวยๆนะคะเดี๋ยวเจอกันที่เซ็นทรัลอีสต์วิลค่ะ ถึงห้างแล้วค่ะทุกคน
เหนื่อยมากเหนื่อยมากขับรถเหนื่อยมาก
เป็นไงคะ สบายจังเลยเอาจริงๆบ้าคือเมื่อกี้แบบมันอยากถ่ายให้ทุกคนดูมากเลยอ่ะ
แต่
ก็เออนั่งเฉยๆดีกว่าใช่
เดี๋ยวเพื่อนไม่มีสมาธิขับรถ
คือแก้มขับรถไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ค่ะทุกคนอ๋อแข็งตาแข็งเลยเมื่อกี้
แข่ง
เดี๋ยวเราจะมาสุ่มร้านอาหารกันว่าเราจะได้กินข้าวร้านไหนนะคะอยากกินอะไร
อืม อยากกินอาหารเกาหลี
อยากกินอาหารญี่ปุ่น
ก็สุ่มสิ
เฮ้ยได้เอาเป็นอาหารที่เราเลือกหรือแก้มเลือกนะคะเราให้เกียรติเพื่อนโดยการกด อาหารญี่ปุ่นหรืออาหารเกาหลี ใครจะได้เป็นคนเลือก
แกมเลือกแกมเลือกแกม
ไปแล้ว
ไป
ถ้าบอกว่าอยากกินร้านนี้แต่แรกก็จะได้ไม่สุ่ม
อ๋อเพราะว่าชอบเหมือนกันแหละ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในร้านบอนชอนนะคะ มาบอนชอนก็ต้องกินไก่ใช่ไหม
ใช่
แต่เราจะไม่มีสิทธิ์ได้เลือกรสเอง
อ๋ออยากเลือกบ้างเธออยากเลือกบ้างใช่ไหม
ไม่ค่ะ สุ่มค่ะ
อ๋อสู้
อืมอืมอืมใครจะได้เป็นคนกด
มันจะอือทำไม
เมื่อกี้กดเลือกร้านไปแล้ว เดี๋ยวได้เป็นคนเลือกรส
อ่า อ่า
เรามีสามรสชาติ
อยากกินรสอะไรอ่ะพูดก่อนพูด
เป็นคนไม่กินรสเผ็ด เป็นคนชอบ garlic ก็คือรสหวาน นี่กินอะไร เผ็ดแน่เลย
และเผ็ดอ่ะ สรุปได้ละรสใหม่
คือมันมีอยู่สามรสค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือรสเผ็ด รสหวาน ก็คือรส original ดั้งเดิมอยู่แล้วแต่ที่เพิ่มมาก็คือเป็นรส
อืม อือหือ
lemon lime รสมะนาว
โคลา lime lemon lime เหมือนกันเลย
โคลา lime ก็คือไก่โค้กเหรอ
ใช่
สั่งเลยได้ป่ะไม่สุ่มได้ป่ะอยากกินอ่ะ
ซอสโคลามะนาวมันคือโคลามะนาวจะ work ไหมอ่ะ
เอาไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ว่า ดวงเราจะได้กินรสอะไร เฮ้ย เราได้กินซอสใหม่ เอาแก้มหายไปไหนอะอยู่ดีๆเพื่อนก็หายอ๋อ
อยู่นี่จ้า
สั่งไก่แล้วนะคะทุกคนรอพี่เขามาส่ง แต่เมื่อกี้พี่เขาถามว่ารับน้ำอะไรดีคะ
เหลือน้
มันจำเป็นต้องสุ่มค่ะ เราไม่สามารถเลือกได้แล้วหน้านี้คือมีตัวเลขน้ำทุกคนเห็นปะเห็นเป็นตัวเลขไหมคะ เราไม่ได้มีแค่วงล้อสุ่มค่ะทุกคน เรามีแอปสุ่มเลขด้วย
ำสู้แบบไหนนะ
สุ่มเลข
เหนื่อยฉันเหนื่อยกว่าจะได้กินแต่ละอย่าง
มา มีแปดเลขแปดน้ำ เราจะได้กินน้ำที่เท่าไหร่สามเขย่าดิเขย่าเขย่าเขย่า
อย่างนี้เหรอ
ฮึบห้าสามกับห้านะคะ น้ำเลขสามคือลิ้นจี่เลมอน
อุ้ย
น้ำเลขห้าคือ pink lemonade อยากได้น้ำจีจะ
pink lemon นี่
ปู เราจะชิมน้ำลิ้นจี่ไม่หูไม่กินหรอก
ไม่ได้ดิ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อยากได้ว่าสีชมพูเท่านั้นแหละ วางเบาๆด้วยกล้องสั่น
อร่อยไหม
อุ้ยอร่อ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 ยมันก็แหละ
จ้า เรามาดูอันนี้เราดีกว่า อยากกินแล้วแต่มันจะอร่อยไหม คือต้องกินมะนาวได้ปะ
เฮ้ยก็ ไม่รู้ นี่นี่นี่ทุกคน น้องคือ ไก่บอนชอนซอสโคลาเลมอน
เออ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 ได้ได้ได้
เป็นซอสที่เราสองคนไม่ได้เลือก หืม หืมอร่อยเนาะ
อืม
แต่เราว่ามันไม่ค่อยเปรี้ยว
หวานหวาน
เราว่าเขาให้มะนาวมาให้บีบ
กินเข้าไป
ลอง นี่ อืม
ต้องบีบมะนาวเหรอ
ใช่ อร่อยไหม
อืม
ใช่
อืมอืมอืม
พอบีบมะนาวแล้วอร่อยเลยค่ะทุกคนเฮ้ยซอสนี้อร่อย
ไม่จอยเหรอ
มีคนหิวค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินก่อนนะคะ แล้วมาดูว่าสุ่มต่อไปเราจะไปสุ่มอะไรกัน กินเสร็จแล้วค่ะทุกคน
อิ่มมาก ไม่ถูกใจเท่าไหร่โคลาลาย
ก็ให้เลือกร้านอาหารไปแล้ว
ไม่ ก็ใช่อะแต่มันไม่จอยอะมันไม่แบบ
เราไม่เราถูกใจกับ original รสมากกว่าใช่ไหม
อื
โอเค
ม
ได้สุ่มเลย ร้านต่อไปอยู่ข้างหลัง
ไหน
อันนี้ไม่ต้องเลือกร้านเองแล้ว
หรอ
นับซิมีกี่ร้านทั้งหมด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดร้านอะมียี่สิบแปดร้านใช่ปะ
ใช่
แอป random สิคะสูงสุดคือยี่สิบแปดร้านนะคะเมื่อกี้เลขห้ายังอยู่เลยอะ
เออ
เอาแล้วนะ
เขย่าเลย
กดตึ๊ดร้านที่สิบสอง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง
โอ้โห
เฮ้ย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  เฮ้ยทุกคน
ทำไม
ก็ตอนแรกอะที่ถามว่าให้เลือกอาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่นนี่อยากกินอาหารญี่ปุ่นร้านซูชิโร่
เกาหลีญี่ปุ่น ซูชิโร่
ใช่
อ๋อเหรอ อ้าว
เย้ ไปค่ะทุกคนไปกินซูชิโร่กันดีกว่า เข้ามาในร้านซูชิโร่แล้วค่ะทุกคน เฮ้ย รู้สึกยังดีใจไม่หายอยู่เลยโอ้โหทำไมคะ
ดีใจ ดีใจ
แล้วจะบอกว่าที่นี่เป็นซูชิสายพานใช่ปะทุกคนเห็นไหมวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่เขาจะมีสี่ราคารู้แล้วจะสุ่มยังไง
อืม
สุ่มราคาเลยว่าเราจะสามารถสั่งได้ราคาไหน
เราคือเราหรือว่าคนละ
เรา เรา
เรา
เขามีสี่ราคาสี่สิบหกสิบแปดสิบร้อยยี่สิบ
ถูกต้อง
ดูสิว่ามือของแก้มจะได้กินราคาเท่าไหร่ กดดีๆนะ พวกเราได้กินด้วยกันอุ้ยอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ว้าว เป็นไงเก่งไหม
สี่สิบก็มีหกสิบแปดสิบ มันสุ่มได้ร้อยยี่มือไหนกดสุ่ม
เป็นมือที่ชอบจับของแพง
ไหนเมนูร้อยยี่ยังไม่เห็นมีเลย ซูชิครับนี่ไงมีแต่ขนมร้อยยี่สิบบาทพี่เห็นปะเอาจริงๆอยากกินซูชิแบบนี้คำสี่สิบอ่ะไม่ได้หรอ
ไม่รู้เป็นคนคิดเอง เป็นคนตั้งกฎเองค่ะฉันไม่รู้ค่ะ
ใครจะไปรู้ว่าจะกดได้ร้อยยี่เราโอเคเดี๋ยวเราขอหาเมนูที่
เราต้องไปหาก่อน
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทก่อนนะคะแล้วก็ มาดูกันว่ามันคืออะไร ได้แล้วค่ะทุกคนซูชิจานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาททุกคนเห็นปะ
คุ้มนะ
จานสีดำได้มากุโระสามชนิดค่ะทุกคนไม่รู้ชนิดไหนบ้างนะคะ
มีสามชนิด
แต่แก้มบอกว่าแก้มกินไม่ไหวเพราะว่าไม่ได้อยากกินอาหารญี่ปุ่นเลือกที่จะไม่กินเองใช่ไหม
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินเอง
แล้วไง
นี่อู้
แล้วมาซ่า
อุ้ยไม่กินจริงเหรอ ทำไมอ่ะ
เบอร์แล้วว่า
อืม
อร่อยไหม
อื
มันฟินมากเลยใช่ไหม
ม อืมอืมทุกคนได้ปลาห่อสาหร่าย
ให้เนื้อเยอะมากนะเนี่ย
จริงดูสิเนี่ย อ้าว
เขาเอาเข้าไม่ได้
อืม
เอา
อืม อืม
กลืนไม่ลง
อืม
อยากเอาอีก
สั่งได้อีกนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาสุ่มว่าใครจะได้ต้องเป็นคนจ่าย
ไม่กินก็ต้องจ่ายเหรอ
เอานี่คือสุ่มใช้ชีวิต
ก็ใช้ชีวิตเธอกินเธอก็ใช้ชีวิตของเธอไป
ก็เลือกจะไม่กินเอง ไม่เลือกจะไม่กินเองเดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะต้องจ่ายจานนี้นะคะ What? What the สุ่มว่าใครจะต้องเป็นคนจ่าย
ใครจะกด
ถ้าเรากดกันเองมันก็ไม่ยุติธรรมหรือเปล่า
แล้วให้ใครกดคะ
พี่พนักงานค่ะ
เอาเลยเหรอเรียกเลยเหรอ
เรียกเลย
ต้องกดเรียกเลยนะเธอ
ใช่
สวัสดีครับ
เช็คบิลค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ค่ะรบกวนหน่อยได้ไหมคะสปินให้หน่อยได้ไหมคะ ใครจะเป็นคนจ่าย แกมจ่ายค่ะทุกคนขอบคุณนะคะเช็คบิลเลยค่ะค่ะ
ขอทวนรายการอาหารนะครับจานดำหนึ่งจานแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะเอาเอาไม่รับบิลดีกว่าอันนี้ไป
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไป
ยอดนะครับ
ค่ะ
จ่ายตรงนู้น
มาที่แคชเชียร์ได้เลยขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ครับ
ะ
ะขอบคุณค่ะ
พูดไม่ออกเลยอะ
ไม่แล้วคือ พี่เขากดให้ ดวงคนจะเสียตังค์ไงไป
เราไปให้แก้มจ่ายตังค์ให้ดีกว่าค่ะทุกคน
เออสแกนค่ะ
อื มมีคนสแกนจ่ายให้ด้วยค่ะ งง
ลูกนี้กินด้วยดีกว่า
เออถ้ากินด้วยก็ต้องจ่ายเยอะขึ้นนะ
ก็อย่างน้อยกูก็ได้กิน
อ่ะเมื่อกี้
อืม
แก้มไม่ได้กินแล้วแก้มก็ต้องเป็นคนจ่ายสงสารเพื่อน
อืมฉะนั้น
เดี๋ยวต่อไปเราจ่ายเอง
ได้
ให้เลือกร้านด้วยอ่ะ
อ้าวได้
ไปไหนอ่ะ
เลือกร้านไง
สั่งอะไรอ่ะ ไม่สุ่มเมนูแล้วเหรอ
ไม่สุ่มแล้วเอาหวานห้าสิบจ้ะโอเค
อ่ะเดี๋ยวจ่ายให้
เป็นไข่ดีมารออยู่
โอ้โหร้อยหกสิบเลยเหรอ นี่ค่ะทุกคนเราจ่ายตังค์มาแล้วนะคะมันคุ้มกันไหมเนี่ยเมื่อกี้แก้มจ่ายให้รอร้อยยี่นึกว่ามันจะแก้วเท่าไหร่
เออร้อยหก
ร้อยหกสิบบาทแล้วสั่งมาแก้วเดียวเองเหรอ
อ้าวกินด้วยกันสิ กินด้วยกันได้ไหม
ชิด ชิดนี่อุ้ยแต่พี่เขามีมาให้หลอดเดียวเองอะ หยุดค่ะ อะไร เราอ่ะพูดว่าให้แก้มเลือกร้านแล้วเราจ่ายให้แต่ไม่ได้บอกว่าใครจะได้กิน สุ่มค่ะ เราก็แค่หลอกให้เพื่อนตายใจเท่านั้นแหละค่ะทุกคนอะให้กดเลยสุ่มเลยถ้าแก้มได้กินก็เป็นดวงของแก้มแต่ถ้าแก้มไม่ได้กินเราก็จะได้ อร่อยปะ ซูชิเมื่อกี้ก็อร่อยเหมือนกันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ร้อยหกสิบบาท อร่อยอ่ะ พ่นไฟได้เดี๋ยว
ไปค่ะจะกินอะไรต่อไหมคะ
พอแล้ว
ใครจะต้องจ่ายอีกทีเนี้ยไม่มีใครจ่ายแล้วนะผัดกระจายอ่ะ
เออใช่หมดละครบละ
โอเคงั้นกลับบ้านแต่ว่าก่อนกลับบ้าน เราต้องมาดูว่าใครจะเป็นคนขับรถกลับบ้านหรือใครต้องเดินกลับบ้าน
มันแปลกๆอ่ะสุ่มการใช้ชีวิตวันนี้มันแบบทำไมมันดูทรหดจังวะ
ไม่ทรหดหรอกถ้าเราดวงดีเราก็จะได้ขับรถกลับบ้านทั้งคู่เดี๋ยวทำวงล้อแป๊บเอา แจ่มใสเดิน
อืม
แก้มเดิน
อืม
จอดรถทิ้งไว้เท่ากับเดินทั้งคู่
เออ
แล้วก็กลับบ้านแบบปกติโอเคมาเอานะกดเลยเราไม่มีมือ
ไม่อยากเป็นคนที่โดน
อ่ะงั้นถือ หนึ่งสองสาม กลับบ้านยังไงกลับบ้านยังไง เราจะได้กลับบ้านแบบไหน
อะไรอ่ะ แปลว่าอะไรจอดรถทิ้งไว้คืออะไร
เมื่อกี้บอกว่าถ้าเกิดสุ่มได้จอดรถทิ้งไว้เท่ากับต้องเดินกลับบ้าน
อืม
ก็เดี๋ยวเราก็เดินกลับบ้านก็เมื่อกี้เราตอนที่เราเปิดคลิปเราก็บอกแล้วว่าบ้านแก้มไม่ไกลจากที่นี่ใช่ปะก็น่าจะเดินกลับได้อยู่
ก็ขับรถสิบนาที
เดินก็ครึ่งชั่วโมงได้
มันต้องมันต้องเดินไปซ้ายหรือขวาก่อน
อ่ะ
ซ้ายซ้าย
อ่ะไปเปิด Google Map อันนี้ทุกคนตอนนี้นะคะเรา ออกมาข้างนอก เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาคะ กี่กิโล ฮะ
ห้าโลเอง
ห้าโลหนึ่งชั่วโมงเจ็ดนาที เอางี้ดีกว่า เราขับรถไปเอารถเอ้ยไม่ใช่เดินไป
ขับรถไปเอารถ
กลับบ้านแบบปกติก็ได้ค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ไปไปดีกว่า
เจอกันใหม่คลิปหน้าเฮ้ยเจ้าของรถไปแล้วรอด้วยเดี๋ยวมันล็อกรถไม่ให้เรากลับบ้าน